สวัสดีครับ JackieJackrin ครับ
ค่ะ
วันนี้แจ๊คกี้มาร่วมงานโกตี้เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศวันนี้เมื่อกี้เพิ่งเดินชมไป
วันนี้ก็คึกคืนมากคนเยอะมากๆจริงๆแล้วก็เห็นแบบว่าศิลปินหน้าใหม่แบบเยอะมากๆแบบ
ในค่าย
มาแบบ คือวันนี้คือน่าจะครบหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าแบบ
นะคะ ข้างหลังข้างใน
คือมากันแน่นมากครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เรียกได้ว่า
แล้ววันนี้แจ๊คกี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือว่าวันนี้เรามีโชว์อะไรไหมเอ่ย
ศิลปินของเรานะคะก็ทยอยเข้าไปในฮอลล์แห่งแล้วนะคะ
วันนี้ มาเชียร์ใครเป็นพิเศษบอกได้หรือเปล่า
ครบกันแล้วนะคะแต่ว่าแฟนๆ
ได้ ได้สิ
มาเชียร์พี่ปอร์เช่ครับ
อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะเพราะว่าเรายังมีโชว์กับศิลปินจากหลากหลาย
เฮ้ย วันนี้พี่โมเช่มีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
บอกได้หรือเปล่า
ค่ายเลยนะคะและช่วงการประกาศ
ได้พอออนที่หลัง
อ๋อ
รางวัลของแต่ละสาขา
วันนี้พี่ปอร์เช่มีโชว์
เรามารอลุ้นกันนะคะว่าศิลปิน
บนเวทีก็เลยแบบ มาเชียร์
ให้กำลังใจพี่เช่เลย
ท่านไหนจะได้รับ
ใช่เป็น
ใช่ไหม
รางวัลอะไรกันบ้างนะคะ
unit สี่คน
งั้นวันนี้นะคะจูนขออนุญาตโยนไม้
หน้าร้อน
เราได้มีการทำ challenge อันนี้ไปบ้างหรือยัง
ต่อให้กับพิธีกรหลักนะคะพี่อ๋องแล้วก็พี่
ยังไม่ได้ทำ challenge นี้
challenge
นุ๊กนะคะเป็นพี่ทั้งสองคนรออยู่
เลยใช่แต่ว่าก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะพา
วันนี้จูนและนุดินและ
ให้พี่เช่พาไปทำ
แล้วเดี๋ยวแจ็คกี้ก็มีเพลงของแจ็คกี้ด้วยเนาะ
องค์กรวัชรคุณขอตัวลาไปก่อนขอบคุณ
ใช่ครับ
เพลง
ล่าสุดมีปล่อยเพลงไปชื่อว่ารักเอยครับผมเป็น Special Track ที่ ปล่อยมา คั่นระหว่างที่จะทำตัว EP ที่2ครับผมก็เป็นเพลงรักเพลงแบบฟังสบายๆฟังได้เรื่อยๆครับผมปล่อยมาช่วงเดือนกุมภาเดือนวันวาเลนไทน์อะไรเงี้ยก็เดือนแห่งความรักก็ยังไงก็ฝากไปลองฟังกันได้นะครับ
เพลงมอบให้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือว่า
มอบให้ทุกๆคนมอบให้แฟนๆทุกคนมอบให้พี่ด้วยมอบให้พี่ด้วยครับผมยังไงก็ไปฟังกันได้นะครับ
แล้วล่าสุดเพิ่งไปเป็น guest ให้พีพีมาเป็นไงบ้างคะบรรยากาศตอนนั้น
สนุกมากเป็นอะไรที่วุ่นวายมากแต่ว่าทุกคนก็พร้อมใจกันวุ่นวายด้วยอะไรเงี้ยก็คือมันยากมากกว่าจะได้มารวมตัวกันเนาะเพราะว่ามันไหนจะเรื่องคิวที่แบบทั้ง9คนรวมกับพีพีอีกอะไรเงี้ยที่แบบมันจะต้องหาคิว มาซ้อมให้พร้อมกันให้ได้อะไรเงี้ยแบบไม่ว่าจะเป็นซ้อมเต้นซ้อมกับวงหรือว่าจะต้องไป run through อะไรเงี้ยทุกอย่างมันแบบยากไปหมดแต่ว่า ทุกคนก็พร้อมใจกันที่จะแบบ มาซ้อมทีหนึ่งเราต้องตั้งใจเราต้องทำให้ได้
แต่มันเซอร์ไพรส์มากเลยนะเพราะว่ามันเงียบมากเลยเก็บ
เซอร์ไพรส์มาก
ได้ยังไง
จริงๆก็ไม่เงียบหรอกครับผมมันก็มีคนแอบว่าแอบ spoil อะไรออกไปอยู่ใช่
นะ
เยอะแยะไปหมด <chuckles> ใช่แต่ก็สนุกดีครับผม
แล้วถือเป็นวันพิเศษด้วยถูกไหมมันหลายๆอย่าง
เป็นวันพิเศษมากๆเพราะว่าเหมือน Day 2 ของคอนเสิร์ตพีพีอะครับเขาเป็นวันที่9มีนาคมเป็นวันครบรอบ 9by9 พอดี6ปี ก็ ดีใจมากๆที่ได้กลับไปยืนที่ Impact อีกครั้งในวันนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณทางพีพีแล้วก็พี่เบลมากๆที่ชวน 9by9 ไปเป็น guest ครับผม แต่กี้คิดว่าแบบ 9by9 ทุกคนแบบดีใจมากๆแล้วก็รวมถึงนายทุกๆคนด้วย
แล้วเราจะมีโอกาสอีกไหมหมายถึงว่าโอกาสพิเศษแบบนี้เราจะมีโอกาสหรือว่า
อันนี้พี่ถามผมไม่ได้
เรา
อันนี้อยู่ถามผมไม่ได้เพราะว่าผมไม่รู้โอกาสพิเศษอาจจะมีแค่ทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ถ้าเป็นแบบพวก comeback หรือว่ามีเพลงอะไรเงี้ยเนี่ยต้องรอติดตามอีกทีผมไม่รู้เลยครับผมต้องรออัปเดตจากทางเบื้องบน
แต่ มันดีมากๆเลยนะคะเหมือนแบบว่าแค่เราแค่ปรากฏตัวอย่างเงี้ย Trend X ขึ้นแบบ
ใช่ ดีใจมากๆดีใจที่ทุกคนคิดถึงดีใจที่แฟนๆทุกคนแบบว่าให้การตอบรับที่ดีมากๆอะไรเงี้ยขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าทุกคนยังอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหนอะไรเงี้ยเหมือนกับที่พวกเรายังอยู่ที่แบบว่าเรายังคอยแบบว่าทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแบบมีผลงานให้ทุกคนได้ติดตามเรื่อยๆอะไรเงี้ย
แล้วพูดถึง part ที่เราต้องซ้อมกับพีพีอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างอะคะมันยากไหมหรือว่า
ไม่ยากก็
พี่พี
สำหรับผมผมแบบว่าสนุกแล้วก็ enjoy มากๆเป็นกำลังใจให้พีพีในทุก stage เลยเพราะว่าแบบเห็นแล้วว่าเขาแบบเหนื่อยมากแล้วก็แบบว่า ตั้งใจ ทุกๆโชว์จริงๆอะไรเงี้ยไม่ว่าแบบจะเป็นขึ้นสลิงไต่กำแพงไปแบบว่า มีแบบขึ้นไปบนเพชรอะไรเงี้ยแบบมันยากมากจริงๆผมเห็นแบบความตั้งใจความพยายามของเขามากก็รู้สึก อยากเป็นกำลังใจให้ในทุกๆก้าว
แล้ว part ที่เป็นโชว์ระหว่างแจ็คกี้แล้วก็พีพีเนาะแล้วก็มีพี่เติร์ดใช่ไหม
ครับ
อันนี้ทำไมถึงเราถึงเลือกเป็นโชว์นี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมถึง
Oh my god อะครับ
ใช่
ก็จริงๆเป็นทางฝั่งที่ฝั่งพีพีเลือกมาอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าคงอยากจะเห็นมุมน่ารักๆอะไรจาก Trinity หรือเปล่า
แล้วเป็นไงคะน่ารักไหม
ก็ต้องถามคนดูครับผมว่าน่ารักหรือเปล่า
แล้วเราฝืนไหม
ผมไม่ฝืนเลยครับ ผมเป็นตัวเองสุด
เรามาพูดถึง part ของ 9by9 มากกว่าเห็นแบบพี่เจมส์เนาะเขาก็เจ็บแขนอะไรอย่างเงี้ยเป็นในการซ้อมมีปัญหาไหมคะทุลักทุเล
ๆใช่พี่เจมส์เจ็บแขน การซ้อมไม่ได้มีปัญหามากครับผมก็ต้องมีการเปลี่ยนปรับท่าไปให้มันแบบว่าเข้ากับอาการบาดเจ็บอะเนาะว่าแบบมันจะออกแรงเยอะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆก็ติดตามดูอาการตลอดนั่นแหละครับตั้งแต่พี่เจมส์มาซ้อมเลยว่าแบบเออโอเคหรือเปล่าไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยฉีดยาหรือยังหรือว่าแบบไปหาหมอยังมันต้องผ่าตัดไหมอะไรเงี้ย
ระหว่างห่วงแขนพี่เจมส์กับห่วงไม่ได้ทาน ข้าวฝีมือพี่เจมส์เราห่วงอะไร
ไม่ได้ทานข้าวฝีมือพี่เจมส์มากกว่าพี่เจมส์ไม่โชว์ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้กินข้าวพี่เจมส์นี่เคืองละ แต่ว่าล่าสุดเหมือนเขาจะมีนัดไปแบบกินข้าวอะไรกันเล็กน้อยหรือเปล่า
ใช่ไหม ต้องรอติดตามใช่ไหมคะ
ต้องรอติดตามใช่
แล้วอันนี้ก็คือล่าสุดพี่เจมส์เพิ่งเข้าโรงพยาบาลเนาะเหมือนต้องผ่าตัดอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างได้คุยกันบ้างไหมคะ
ผ่าตัด คุยครับคุยกันทุกคนคุยในกลุ่มแหละว่าแบบเออหายไวๆอะไรเงี้ย
แล้วเป็นอาการของพี่เจมส์ที่ต้องผ่าเกิดจากอะไรอะ
อะไรนะครับ
อาการพี่เจมส์ที่จะต้องผ่าตัดเกิดจากอะไร
ถามเจ้าตัวดีกว่าครับอันนี้ ใช่น่าจะแบบ accident แหละเอ็นฉีกอะไร
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ใช่ไหมเราปล่อยเพิ่งปล่อยเพลงที่เป็น part การสำหรับ EP 2ใช่ไหม EP 2เราจะได้ชมได้ฟังกันเมื่อไหร่
ใช่ครับ จะได้ ฟังคิดว่าน่าจะช่วง Quarter 3คิดว่าน่าจะได้ฟังกันแล้วเร็วๆนี้แล้วกันอ่ะกำลังอยู่ในช่วง process การเตรียมพร้อมอยู่ ทั้งขึ้นเพลงแล้วก็ถ่าย MV อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รอติดตามอะไรใหม่ๆใน EP ที่2ของแจ็คกี้ได้นะครับผม ก็แต่เราประกาศชื่อ EP ที่2ไปหรือยังยัง โอเค งั้นเดี๋ยวรอประกาศชื่อ EP ที่2เร็วๆนี้นะครับผม
แล้วแนวจะเป็นแบบยังไงบ้างจะมีอะไร
ฝากด้วย คิดว่าน่าจะจัดจ้านขึ้นมากกว่า EP 1ครับผมแล้วก็มีความสนุกสนานหลากหลายมากกว่า
แล้ว อัปเดตเรื่อง fan meet ป่ะเดี๋ยวเราจะมีใช่ไหมแล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ใช่เดี๋ยวเราจะมี fan con ครับผมก็ก่อนหน้านี้มีประกาศไปว่าแบบจะจัด fan con ชื่อว่า The Sense of Feeling ครับผมก็ เป็น fan con ครั้งแรกในชีวิตของแจ็คกี้ที่ แจ็คกี้แล้วก็ ทีมงานทุกๆคนอะไรเงี้ยแบบตั้งใจกันทำมากๆ แล้วก็ เรา ลงทุนทำทุกอย่างเองหมดเลยอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบ Creative คิดโชว์คอนเซปต์ทุกอย่าง
ก็คือเท่ากับไตรมาส2เราก็คือจะได้ fan con แน่ๆแหละใช่ไหม
ได้ เห็น fan con แน่ๆครับผมรอติดตามได้เลย แต่ว่าคิดว่าทุกคนจะมีเวลาเตรียมพร้อม แล้วก็ น่าจะมีเวลาเก็บเงินอยู่ครับผม
<laughs>
ใช่ รอติดตามได้เลยว่าจะขายบัตรช่วงไหนรอติดตามทาง Official
แล้วเรามี spoil อะไรเป็นพิเศษไหมเหมือนแบบอยากแบบให้ทุกคนต้องแบบพลาดไม่ได้แน่ๆงานเนี้ยถ้าพลาดแล้วจะเสียใจ
พลาดไม่ได้แน่ๆหรอ
อะไร
ก็คิดว่าเป็น โชว์เดี่ยวของผมครั้งแรกในชีวิตละกันที่แบบว่าเป็น โชว์ full steam ครับผมอยากจะให้ทุกคนติดตาม
นอกจาก part นักร้องผู้บริหารแล้วเนาะพูดถึงเรื่องของงานแสดงอะไรอย่างเงี้ยพนอก็แบบรายได้ก็ดีมากๆเลย
ใช่ การแสดงล่าสุดพนอก็รายได้ไม่แน่ใจว่าถึง100 ล้านหรือยัง
ถ้ารวมต่างประเทศด้วยก็ถึงแหละ
ก็ ถ้ารวมต่างประเทศได้อาจจะถึงแล้วแล้วเราติดตามเหมือนเขาจะบอกว่าจะมีภาค2ด้วยอะไรเงี้ยแล้ว
แล้ว
ตื่นเต้น
จะมีเราจะได้เจอน้องแจ็คกี้ในภาค2ได้ไหม
อันนี้ต้องรอติดตามทาง Five Star เขาประกาศ ว่าจะเป็นยังไง
และนอกจากหนังแล้วเราจะมี การแสดงอะไรที่เราจะต้อง มีแอบเก็บเอาไว้บ้างหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ถ้ามีการแสดงบ้าง
ไม่มี ติดต่อมาด่วนครับผมการแสดงขอให้ไป cast นะครับผม ทักมาได้เลยนะครับผมพร้อมไป cast ทุกบทบาททุกหน้าที่นะครับผม งานรับล้างจานอยู่พื้นก็รับนะครับยังไงติดต่อมาได้นะครับผม
แล้วเราแจ็คกี้อยากได้แบบอยากได้บทไหนเป็นพิเศษไหมอยากเล่นบทไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
บทที่อยากเล่นเป็นพิเศษจริงๆอยากเล่น หนังซีรีส์ละคร รักๆบ้างรักๆตลกตลกบ้างอยากเป็นพระเอกเท่ๆบ้าง หรือไม่ก็ตลกไปเลยอะไรเงี้ย ก็น่าจะดี
มันไม่เท่ตรงไหนที่ผ่านมา
คือก่อนหน้านี้ มีแต่บทเครียดๆไม่เป็นคนไม่ดีก็ติดคุกก็เป็นฆาตกร เป็นอะไรแบบเนี้ยซึ่งผม ได้ดูโรคจิตขนาดนั้นเลยเหรอครับ
พูดสิว่าแจ็คกี้เป็นคนดีนะครับ
ผมเป็นคนดีนะครับทุกคนได้โปรด support ผมด้วยครับผมเป็นคนดีจริงๆครับ
โอเคเดี๋ยวให้แจ็คกี้ฝากผลงานเลยตั้งแต่แฟนคอนเพลงแล้วก็ ช่องทางติดตามของแจ็คกี้
ได้เลยครับล่าสุดครับผมแจ็คกี้ก็มีปล่อยเพลงไปชื่อว่ารักเอยนะครับผมสามารถฟังได้แล้วทุก streaming platform เลยนะครับแล้วก็สามารถดู MV ได้แล้วทาง Channel YouTube JackieJackrin นะครับก็เดี๋ยว เร็วๆนี้นะครับผมจะมีการประกาศ แฟนคอนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งของแจ็คกี้ชื่อแฟนคอนว่า The Sense of Feeling ยังไงก็ฝากติดตามทาง Official ของ OTH Entertainment ด้วยนะครับก็ฝากผลงานต่างๆของแจ็คกี้ในอนาคตแล้วก็ฝากติดตามแจ็คกี้ทุกช่องทางเลยนะครับ ฝากด้วยครับ
ครับโอเคครับอ่ะ insert